งานครัวไม่ง่ายนะ ทำงานนะง่ายกว่าเยอะเลย
มันจุกจิก
เหมือนทำ
เฮ้ยพี่นิ้ว
ระวังนิ้วเนี่ยกลัวนิ้วมากเลย
กินอ่ะ
อย่าหั่นเลยไปแกะกุ้งไป
แม่บอกว่าแม่ลืมไปอย่างหนึ่งคือลืมใส่หอมหัวใหญ่มันจะหวานไง
ใส่หอมหัวใหญ่ จะใส่แบบะใส่แบบะ ที่เหลือใส่ละ
อะไร ไม่ต้องรีบนะใจเย็นนะ
ใส่ไปแล้ว
วันนี้นะคะก็คุณแม่เข้าครัวอีกแล้วแต่ว่าไม่รู้ทำเมนูอะไรอันนี้เราก็รอรับประทานเนอะเมื่อกี้ถามแม่ทีกับแม่ก็เรียกตะโกนเข้ามาแม่ไม่ยอมบอกเดี๋ยวมาถามกันเลยดีกว่าแม่ ทำอะไรอ่ะ
เราทำอาหารให้ลูกรับประทาน
ไม่ยอมบอกเมนูค่ะเป็นความลับเหรอเมนูวันนี้
<laughs> วันนี้จะทำเมนูที่ลูกเคยชอบมากเลยตอนที่หนูยังเป็นนักเรียนอยู่
แล้วตอนนี้ไม่ชอบแล้วเหรอ
ก็มันลืมอะไม่ได้ทำให้ลูกกินนานมากแล้ว
คือไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ชอบนะแต่แม่เนี่ยไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำนานไม่ใช่ว่าไม่สะดวกนะบางเมนูแม่เขาจะลืมไปเลยตอนนี้วันนี้นึกออกเหรอ
กิน ใช่อันนี้เป็นสูตรโบราณนะกับข้าวโบราณที่แบบว่าไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรมากมายเป็นข้าวผัด
ชื่อว่า
เกลือ
ข้าวผัดเกลือสูตรโบราณ
ใช่ใช้เกลืออย่างเดียวแล้วก็พริกไทยหน่อยนึง
แล้ว
ซึ่งอันนี้พี่เคยกิน
ชอบกินมากจำได้เพราะว่าแม่ตอนแรกแม่บอกข้าวผัดเกลือมันจะอร่อยเหรอแต่พอทานไปแล้วว่ามันจะกรุบกรุบเนอะแม่เนอะมันจะแห้งๆแล้วมันจะกรุบกรุบเกลือกินไปแล้วแบบเอ้ยกรุบกรุบเกลืออะไรอย่างเงี้ยบางคนกลัวแบบมันต้องเค็มไม่เค็ม
จะแห้งๆไม่แฉะ แล้วแม่มีของใหม่ ที่หงุดหงิดกับมีดที่แบบว่าไม่คมมานานแล้วแบบว่าเวลาหั่นอะไรเนี่ย
ที่บ้านนะมีมีดอยู่ประมาณ5อันอะใช้ได้อยู่อันเดียว
ด
เป็นเชื่อว่าบ้านอื่นอะต้องเป็นแล้วด้ามเนี่ยโอ้โหพันประมาณ8รอบแล้วอะ
ู นี่ นี่ดูดิ โหคมมาก
อุ้ยระวังมือเอาคมจริงคมจริง
เห็นปะ
เอออันนี้คือ
แต่ว่าทำคนเดียวยังไงมันก็ไม่สนุกนะครับ
อ่ะ
มาช่วยทำก็ได้แต่ทำอะไรอะทำอะไรอะแม่กี้เลยอะลูกเคยลวกเมื่อก่อนเคยเรียนนะที่โรงเรียนแกะสลักแตงกวาทำเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่ ไม่ต้องสละไม่ต้องสละไม่ต้องสละหรอกเอาแค่หั่นให้กินนี่ก็โอเคแล้วลูกอ่ะ
ไม่ลูกทำแบบเนี้ยเฉาะเงี้ยหนึ่งแบบเป็นริ้วๆอย่างเงี้ย
ไม่ต้องละไม่ต้องละ แล้วลูกก็หั่นแค่นี้ ท้ายก็เอาออกนิดนึงเนี่ยอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะได้เอาไว้กิน
แค่เนี้ยนี่เหรอที่เรียกว่ากลมๆ
ใช่ เอาไว้กินไม่ต้องบางมากนะ
อันนี้คือล้างหมดแล้วนะคะ
ล้างหมดแล้วทำความสะอาดหมดแล้ว
สีสวยเราก็เอาอันนี้คือเหี่ยวเอาออกเนาะ
ถ้ามันเหี่ยวก็ปาดมันออกแต่ระวังมือนะมัน
ก็เนี่ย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 ก็เหี่ยวอะ
ค่ะระวังมือ
แต่มันตะปุ่มอะเนาะไม่เป็นไรเนาะ
เห็นไหม ไหม การที่จับอย่างเงี้ยมือมีดมันเนี่ยมันจะแนบกับนิ้วมันจะกันตะกันกับเราไว้
อันเนี้ยไม่เหี่ยวก็ไม่ต้องเอาออกเลย แค่ตัดหัวท้าย
ใช่ตัดหัวท้าย
งานครัวไม่ง่ายนะ ทำงานนะง่ายกว่าเยอะเลย
คือมันจุกจิก
จริงเหมือนทำ
เฮ้ยพี่นิ้วนิ้ว
ระวังนิ้ว
<laughs> เออ
เนี่ยกลัวนิ้วมากเลย
กินอ่ะ
อย่าหั่นเลยไปแกะกุ้งไป เดี๋ยวจะทำสองอย่างนะจะต้องทำน้ำซุปให้กินกันด้วยนะ
กลัว ทำไมอ่ะมันมาเขา
อ้าวกินข้าวผัดอย่างเดียวมันก็ฝืดคอเข้าใจไหมนี่การที่นิ้วเราอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นการ ปะทะมีดเอาไว้ถ้าเราไปอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็พลาดแน่เลย
แต่อย่างเงี้ยมันรู้สึกมัน
ไม่พอเราถนัด
มั่นคงอ่ะมันแน่นกว่าแต่อย่างเงี้ย
ใช่
ยังไง
เนี่ยนิ้วเนี่ย ดันมีดเอาไว้
ลูกทำอันนี้นะลูกหั่นอย่างเงี้ย
พอแล้วไม่ต้องหั่น เสียว เสียวมือมากเดี๋ยวจะต้องมานั่งทำแผลกันอีก
เดี๋ยวจะเลือดกระฉูด กุ้งเนี่ยแกะก็คือทำแบบนี้เอาหัวออก อันนี้เราใช้ให้เป็นประโยชน์เลยนะเราก็จะต้องทิ้ง
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เปิดอย่างนี้
อ๋อไม่ได้ดึงออกจากนี้
โน ดึงก็โอ้โหอันนี้ไว้อย่างนี้เดี๋ยวแม่มาเอาขี้มันออกแล้วค่อยเอาออก
อ๋อ
เอ๊ะรู้สึกว่าบทเรียนนี้เราเคยผ่านกันมาแล้วนะครับ
โอ้แต่มันนานแล้วไงมันลืมอ่ะ อันนี้คือกุ้งกุลาใช่ไหมแม่
ใช่กุ้งกุลาดำ
ไม่ทำไมมันไม่มันจะออกหมดเลย
มือเบาๆก็นี่หูตัวฉีกออกมาหมดเลย เบาๆมือหน่อยโอ้โหวางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน
แม่เอามันอะเสียดายมัน
แก้มันนี่แล้วก็ขึ้นอย่างนี้อย่าไปฉีกออกมา
อ๋อ
นี่
เราก็เทมันใส่กลับไปไหม
ไม่ต้องเอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวทำเอง
เอาเหรอ
Okay. Yeah.
ไปนั่งรอกิน
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่าพอเถอะแม่แต่ที่จะทานผักให้เสร็จเร็วก็ต้องแวะบางนี้อีกแล้ว นี่คือถุงขี้กุ้งนะคะต้องเอาออกนะคะ
อุ้ยเดี๋ยววันหลังเราจะรีวิวนี้ดีกว่าน้ำยาล้างจานออร์แกนิกที่เราซื้อมาจากมุมออร์แกนิกอะคือความดีของมันก็คือมันเวลาเราล้างอะน้ำที่ล้างไปอะมันก็จะไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถูกไหมอะไรอย่างนี้
พร้อมกันเลย
ตอนนี้ เราจะเริ่มผัดข้าวใส่น้ำมันไปก่อน
นิดเดียวน้ำมันเมล็ดชานะคะต้องเตรียมดอกเกลือไว้ด้วยค่ะดอกเกลือ
คือสมมติถ้าบ้านไหนไม่มีดอกเกลือใช้เกลือปกติ
ใช้ดอกเกลือก็ใช้เกลือป่น
ดอกเกลือนี่หาซื้อได้ทั่วไปไหมครับแม่ร้าน
มันมีตาม
เดี๋ยวนี้มีแล้วปะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีแล้วมันเขาจะเขียนเลยว่าดอกเกลือแม่เป็นคนกินกระเทียมไม่ได้เพราะฉะนั้นแม่จะใส่อะไรกระเทียมนิดเดียว
แม่กินกระเทียมแล้วแม่ก็จะปวดท้อง ผัดกุ้งก่อน
ใช่
ถ้าเกิดบางบ้านไม่มีกุ้งไม่ใส่กุ้งได้ไหม
มันต้องมีกุ้งอ่ะไม่งั้นมันก็มีแต่ข้าวเฉยๆกับผักเลย
ไม่ใส่หมูได้ไหม
ไม่ ผัดกุ้งมันอร่อยกว่า
มันเข้ากว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนมีลองใส่ดูก็ได้ไม่รู้อาจจะชอบเพราะอาจจะชอบ ไฟอ่อน
ไฟกำลังดีไม่ใช่ไฟอ่อน
ๆไฟอ่อนๆ
ไฟกำลังดีไม่ใช่ไฟอ่อน เอาข้าวใส่ไปเลยค่ะ นี่แม่จะเสียดายมันกุ้งนะ
แม่ก็ต้องเอาข้าวลงไปคลุก
แม่เอาข้าวลงไปคลุก
แล้วก็ มันนัวตรงนี้แหละตรงเอาข้าวลงไปคลุกนี่แหละแล้วก็ โอ้ย
ก็ใส่พริกไทยไปนิดนึง
ค่ะ
เพราะลูกชอบกินพริกไทยอ่ะ
ใช่ เครื่องปรุงสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือดอกเกลือ
ข้าวมันต้องร่วนๆอย่างเงี้ยค่ะทำข้าวผัดอ่ะถ้าข้าวแฉะๆมันไม่อร่อยแล้วก็เอาดอกเกลือนะคะ
ใส่ไปเยอะแค่ไหนอ่ะ
ก็โรยไปหน่อย <laughs> โรยไป
แค่พอให้มันแบบกรุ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 บ
ใช่ใช่แล้วเวลากินแล้วเจอเกลือ
เม็ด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 
เม็ดมันจะอร่อยมาก
แล้วเม็ดมันไม่ได้ใหญ่มากมันก็จะแบบกำลังดี
ใช่
หอมมาก เท่านั้นยังไม่พอใส่ไข่ลงไปอีกมา นี่ จริงๆอะแม่บางทีลูกเห็นเขาใส่ไข่อะไปก่อนข้าวแต่ว่าแม่ใส่ข้าวไปก่อนแล้วแม่ใส่ไข่ธรรมตัด
ไม่ต้องดูถ้าสมมติข้าวผัดไม่มีเนื้อสัตว์อื่นนะผัดกับไข่เฉยๆอ่ะเอาไข่ลงไปก่อนได้แล้วพอไข่แบบยังไม่ทันสุกดีอ่ะยังนิ่มๆมาเป็นไข่นิ่มๆอ่ะ
ก็เอาข้าวลงไป
ก็เอาข้าวลงไปไข่มันก็จะเกาะเม็ดข้าวดีแต่ว่าอันเนี้ยต้องเราต้องผัดกุ้งก่อน
ถามเยอะแม่เริ่มแบบ กึกกึกกึก
ลูกชิมดิ
เมื่อก่อนนะแม่หั่นกุ้งชิ้นเล็กกว่านี้เยอะเลยอะ
กินเต็มคำ
เมื่อก่อนเด็กนะกลิ่นเดิมเลยอะแม่กลิ่นแบบ
นะ พอแล้วยัง
ไม่รู้สึกถึงเกลือเลยใส่ได้อีกนะลูกว่า
อ้าวงั้น ไม่รู้สึกก็เติมเกลือได้
ยังสามารถได้อีกคือแม่เมื่อก่อนเขาจะทานเค็มมากพอเขารู้สึกว่ามัน
พอลดเกลือ
ลดเค็มลงเขาก็จะกะเริ่มกะแบบความเค็มความอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอ๊ะไม่กล้าใส่เยอะ
ไม่กล้าใส่เยอะกลัวเค็ม
เค็มของดอกเกลือนี่ต่างออกไป
มันจะมีความหวาน
เออ คือเค็มแบบธรรมชาติวัสดุธรรมชาติก็ยังดีกว่า
ดอกเกลือมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้เห็นไหมคะมันจะไม่ละเอียดมากเหมือนเกลือป่น
มันคืออะไรของเกลือนะแม่มันคือ
มันก็คือส่วนหน้าสุดของเกลือซึ่งเป็นมีวิตามินเยอะ
เหมือนเวลาเขาทำมันก็จะลอยขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหม
นึกออกไหม ก็ทำนากันลอยขึ้นมาเขาก็จะตักไว้ก่อนเขาเรียกดอกเกลือเห็นไหมคะว่ามัน ไม่ใช่เค็มปีอย่างเดียวอ่ะมันจะมีรสอื่น
แล้วก็แพงกว่าเกลือป่นปกติป่ะมันก็ต้องปริมาณน้อยกว่า
ใช่ อ่ะ แม่จะได้ตักใส่จานแล้วเดี๋ยวจะ
แม่บอกอย่าพูดเยอะ ข้าวผัดเกลือหลายคนจะแบบมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเพราะปกติรู้จักแต่ข้าวผัดกุ้งไม่เหมือนนะไม่เหมือนเลยเนอะแม่เนอะมันอร่อยตรงมีความแบบ
มันจะห้ วนๆร่วนๆ
เกลือมีความกรุบกรับกรุบกรับไม่เค็มนะ เดี๋ยวเราก็จะรับประทานกันเลยแม่กำลังทำอะไรนะแม่ซุปไข่อะไรอะแม่
ฮะ
ไข่อะไรอะ
ใส่ไข่ใส่ อะไรอ่ะ
อ้าว เฮ้ยทำไมมันเหมือนข้าวผัดกุ้งกลิ่นก็ไม่เหมือนแต่อันเนี้ยมันเน้นความมันไม่ได้เน้นกุ้งนะมันเน้นกุ้งเน้นไข่เน้นเกลือแบบมันนัวไปหมดเลยอ่ะ
ให้สังเกตว่ามันจะร่วนๆเห็นไหมมันจะไม่แฉะถ้าใช้ซอสอ่ะจะแฉะ ซีอิ๊วน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแฉะค่ะ อ่ะ น้ำเดือดแล้วจะเหยาะน้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่งในน้ำแกงชูรสขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าบ้านเราอ่ะคือแบบไม่ค่อยใช้อะไรที่แบบว่าเป็นตัวช่วยแม่เขาก็ชอบแบบ
ไม่ใช้ผงชูรสค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทย ไข่น้ำมันจะมีสองอย่างคือบางคนก็เอาไข่เนี่ยไปเป็นไข่เจียวก่อนแล้วก็มาหั่นใส่แต่เราไม่อยากเอาอะไรที่มันผ่านน้ำมันน่ะนึกออกไหมอันนี้มันสุขภาพมันจะดีกว่า
อุ้ยดูดี
อร่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
นี่ดูซะก่อน
อุ้ยแต่ดูดีมาก เสร็จแล้ว
เห็นไหมอร่อยไหมล่ะลูก
เข้ากันสุดๆเลย
รสชาติเหมือนเดิม
ใช่คือกลิ่นมาก่อนเลยกลิ่นนะเหมือนเดิมคือคนเราในความทรงจำจะจำได้ดีที่สุดเขาบอกก็คือจำกลิ่นนั่นแหละแล้วก็อันนี้ก็คือ
Okay.
ต้มจิไข่
แต่แม่บอกว่าแม่ลืมไปอย่างหนึ่งคือลืมใส่หอมหัวใหญ่มันจะหวานไง
ใส่หอมหัวใหญ่ เนี่ยใส่แบบะใส่แบบะ ที่เหลือใส่ละ
ไม่ต้องรีบนะใจเย็นนะ
ใส่ไปแล้ว
วันนี้เดี๋ยวจะไปรับประทานแล้วให้อร่อยอร่อยชามนี้ยังไม่มีหอมใหญ่แต่ชามนั้นมี
ชามนู้นมีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเติมไข่อีกนิดนึง
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งเดี๋ยวภาพก็สั่นบ้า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 
ช่อง
Mom and Me Story ค่ะ
เย้ไปแล้วค่ะไปทำตามได้นะถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรไงก็บอกเรามาด้วยนะ
ใครมีลูกหลานเล็กๆเนี่ยทำให้เขากินเขาชอบแน่ค่ะ
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบนะโอ้ยน้ำตาไหล
ถ้าไม่มีกุ้งแห้งอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ เนาะ เดี๋ยวแม่ใส่ไข่ก่อน
อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเลย